สวัสดีครับ ผมช่างทีนะครับ วันนี้แล้วก็มีงานตัวเปลี่ยน แบต iPad หนึ่ง ครับ ตัวแรกเลย ตัวหนา ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะมาสรุปให้ดูแบตของลูกค้าเนี่ย บวม แล้วก็มีการโดนน้ำมาด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ จะมีคราบเกลืออยู่นิดนึง เพราะมันช็อต มาในตอนแรกอาการก็เปิดไม่ติดมาเลยนะครับ นี่ก็เปลี่ยนแบตแล้วก็ทำความสะอาดตัวบอร์ดตัวเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว ก็ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม มีเสียงมีอะไรเหมือนเดิม นี่ครับ อืม ไหม ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับ แบตเตอรี่เสียบชาร์จ เข้าปกติ ครับผม ก็ เครื่องรุ่นเก่าหรือว่าอะไรเราก็รับทำนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามีปัญหาก็สามารถเอามาให้ที่ร้านเปลี่ยนให้ได้นะครับ ก็ ยังไงวันนี้ก็มาสรุปงานให้ดู งั้นวันนี้ช่างทีก็ขอตัว ลาไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ